คือรบผมขจิตชัยนิคมเพื่อไทยอุดรธานีในฐานะสมาชิกรัฐภาในเบื้องต้นผมในานามตัวแทนประชาชนขอขอบคุณท่านผู้นำที่มีการเสนอการแก้รัฐมนูลฉบับนี้คือคุณผลิตวัชรศิลป์และท่านอาจารย์ปิยบุตรพร้อมทั้งท่านผู้นำประชาชนที่นั่งชี้แจงอยู่ณเวลานี้ ขอขอบคุณจริงๆแล้วก็ส่งคำขอบคุณนี้ไปยังประชาชน1นึ่งแสท่านแล้วผมก็ขอบคุณท่านประธานที่เรียบรรจุวาระนี้เข้ามาผมลุกขึ้นอภิปรายด้วยความยินดีที่จะสะท้อนความเห็นของรัฐสภาแห่งนี้ว่ามีความคิดอยู่สองกลุม่มกลุ่มหนึ่งสืบทอดอำนาจคนที่ยึดอำนาจระเด็ดกา์มา ก็พยายามห้างข้อบกพร่องต่างๆในกฎหมายฉบับนี้แล้วแต่ความฉลาดของท่านที่จะพิทักษ์คอสอชอซึ่งทำให้ท่านได้มีอำนาจวาสนาในวันนี้แต่ผมในฐานะตัวแทนประชาชนผมย่อมเห็นด้วยกับร่างแก้ไขร,รัฐมนูญที่ชาญฉลาดและกล้าหาญมากท่านประธานครับผมได้รับมอบหมายอภิปรายในหมวด16 เรื่องการลบล้างผลพวงของรัฐประหารและก็การป้องกันและต่อต้านรัฐประหารเดิมหมวดสิบหกเป็นเรื่องปฏิรูปประเทศมีอยู่ห้าหกมาตาผมเป็นกรรมิการสามัญเป็นผู้แทนคนหนึ่งที่ได้รับผิดชอบไปดูเรื่องนี้ในฐานะกรรมติการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศ ขอยืนยันว่าตลอดระยะเวลาที่เป็นผู้แทนที่ดูเรื่องนี้ไม่น่าเสียดายเลยยกโกไปเถอะหมวดที่สิบหกนี่การปฏิรูปประเทศที่เขียนไว้ห้าหกด้านการเมืองไม่มีอะไรก้าวหน้าการบริหารราชการแผ่นดินบอกว่าจะทำให้สุจริตมากขึ้นในการยื่นซองอะไรไม่มีไม่มีความก้าวหน้าการปฏิรูปด้านกฎหมาย ไม่มีขบวนการยุติธรรมไม่เห็นการศึกษาเลร้ยวไหลสยบทอดอำนาจเผด็จการพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติยกเลิกเรื่องที่เป็นประชาธิปไตยแล้วเรื่องการกระจายอำนาจแต่คงไว้คำสั่งคสอชอที่เป็นเผด็จการทำลายระบบการศึกษาทั้งชาตินี่หรือคือการปฏิวัติด้านการศึกษาหรือการปฏิรูปการปฏิรูปด้านเศรษฐกิจไม่ต้องพูด ด้านอื่นๆการทรัพยากรน้ำมีอะไรก้าวหน้าบ้างบริหารน้ำครบวงจรมีที่ไหนการจัดการที่ดินมีหรือเปล่าสี่ห้าปีนี้ประชาชนทุกยากหมดไม่ร้องหอบร้องให้ต่อสู้ออกจากที่ดินของตัวเองอยู่ทุกหย่อมยา้าของประเทศนี้ไม่เห็นมีการปฏิรูปเลยเราเสียดายทำไมที่จะลม้มที่จะยกเลิกไป มาดูเรื่องที่เขาเขียนใหม่นีสิมันช่างสวยสดงดงามกล้าหาญท่านผู้นำพี่น้องประชาชนที่เคารพท่านได้สะท้อนความเห็นของประชาชนอย่างน้อยที่สุดในรัฐสภาแห่งนี้ท่านเป็นแสงที่บอกความก้าวหน้าของประชาชนบอกว่าไม่ต้องการเห็นการรัฐประหารต้องการเขียนรัฐธรรมนูญ บอกว่าให้ต่อต้านรัฐทหารบวงชนชาวไทยเป็นอำนาจอธิปไตยมันผู้ใดยึดอำนาจต้องมีความผิดประหารชีวิตเจ็ดชั่วโคตรยังไม่สะสมเลยถ้าจะเขียนกฎหมายได้ตอไนเขียนไม่ได้เขียนได้แค่นี้ก็ดีแล้วเป็นหน้าที่ของประชาชนที่จะต่อต้านการรัฐะหารการยึดอำนาจการยึดอำนาจน่าะอายมากเอาอำนาจเอา ปืนมาคามขูมายึอดอำนาจแล้วปืนนั้นเอามาจากประชาชนทหารดำรงชีวิตด้วยภาษีของประชาชนวันหนึ่งลูกคุณมายึอดอำนาจน่าละอายอย่างยิ่งการเขียนกฎหมายหมวดที่16จึงถือเป็นเกียรติยศของประชาชนแม้ว่าหนทางหรือการลงมติจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่แสงนี้ได้ฉายให้ประชาชนรู้แล้วว่าเขาต้องมีอำนาจในการที่จะต่อต้านรัฐทหาร ด้วยวิธีการใดๆที่กำหนดไว้ในมาตรา 257, 258และ259เจ25้าหน้าที่ขึ้นมาตรา260มาตรา260ขยายให้ใหญ่ในกรณีที่มีคณะทหารหรือคณะบุคคลใดก่อรัฐประหารเพื่อยึดอำนาจ ปกครองประเทศแย่งคิงอำนาจสูงสุดจากประชาชนหรือล้มล้างรัฐธรรมนูญโดยไม่เป็นตามวิธีทางที่กำหนดไว้เมื่อไรนั้นอำนาจสูงสุดเป็นเรื่องของปวลคนชาวไทยที่จะต้องมีความเป็นธรรมในการที่จะต่อต้นตานต่านทานครับมาตรา261เขียนไว้ดีมาก ถ้าได้เป็นกฎหมายมันจะทําให้ประเทศนี้สูงขึ้นสูงขึ้นและสูงขึ้นในเรื่องระบอบประชาธิปไตยเขาเขียนว่ายังไงพี่น้องประชาชนดูไปด้วยนะครับมาตรา261ที่พี่น้องประชาชนเสนอแก้ไขเป็นเรื่องใหม่และเป็นเรื่องดีมากสมควรที่จะบัญญัติไว้อย่างยิ่งเขียนว่าบทบัญญัติในหมวดนี้ มีสถานะเป็นกฎหมายจารีตประเพณนี้ทางรัฐธรรมนูญและหลักการพื้นฐานของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยซึ่งมีผลใช้บังคับโดยตัดลอดแม้รัฐธรรมนูญนี้จะสิ้นผลไปด้วยอำนาจอธธรรมใดๆก็ตามให้มันเป็นกฎหมายจารีดประเทณีของรัฐธรรมนูญประเทศนี้เหมือนกฎหมายรัฐธรรมนูญของประเทศอังกฤษ ที่ไม่มีลายลักษณ์อักษรถ้าบทบัญญัตินี้ได้รับการยอมรับจากบุคคลที่มีจิตใจเป็นประชาธิปไตยผมไม่ได้หวังพรรคพวกที่พิทักษ์อำนาจคอสชอจะมายกมือให้แต่ผมหวังว่าวันใดวันหนึ่งเมื่อประเทศชาติเป็นประชาธิปไตยกว่านี้บทบัญญัตินี้จะต้องถูกบัญญัติไว้ในรัฐมนูญแห่งราักรไทยและต่อจากนั้น เมื่อมีคณะใดก็ตามยึดอำนาจบังอาจยึดอำนาจจากประชาชนประชาชนทั้งประเทศมีอำนาจในการปกครองประเทศเลือกผู้แทนราษฎรมาเลือกรัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศรัฐบาลทุจริตอะไรรัฐมนูลกำหนดไว้หมดแล้วเขาไม่ให้ใช้กำลังยึดอำนาจ วนการอ,อุบาทได้ทำลายความเจริญของประชาธิปไตยของประเทศไทยครั้งแล้วครั้งเราท่านบนใช่ไหมว่าห้าสบหสิบปีนี่มันยังกำลังพัฒนากำลังพัฒนาอยู่มันไม่กำลังพัฒนายัางไงวันหนึ่งรัฐบาลที่มาจากประชาชนได้ประกาศศักดิ์ศรีความเป็นชาติไทยในเรื่องเศรษฐกิจ ที่จะออกบอลออกอะไรต่างๆเสร็จแล้วก็ทหารม่นจะำนาจมันก็กลับมาที่เดิมวงจรนี้เขาเรียกว่าวงจรอุปาตแต่ผมไม่ว่ามันเป็นรุงกรที่ทำลายประชาธิปไตยของชาติวันนี้ผมบอกประชาชนว่าท่านประธานครับเวลาผมไปหาเสียงผมบอกประชาชนว่าเลือกผมไปเด้อแต่ให้รู้ด้วยนะว่าผู้แทนราษฎรตามรัฐธรรมนูญนั้น เหมือนทำงานได้30%เซหรือ20%เซเท่านั้นมีสมมุมอยู่ครึ่งสมุมเอาผมไปตีหน้าที่ถ้าผมเป็นไก่ผมจะเตะสุมบอกให้วันนี้ผมเตะสุม,มเปงไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ผมจะต่อสู้แล้วผมจะยกย่องคณะที่เสนอกฎหมายวันนี้จงเสนอต่อไปเมื่อมีโอกาสวันนี้ไม่ใช่วันของเราที่จะชนะ เพราะว่าพวกพิทักษ์อำนาจคอสชอมีเสียงมากกว่าในสภานี้เราไม่หวังแต่เราหวังว่าเราได้พูดในประชาชนรู้ว่ารัฐธรรมนูญที่ดีต่อไปนี่มาตา260ร,รา2 6งบเอ็ต้องถูกบัญญัติไว้ต้องถูกบัญญัติไว้ว่าเป็นกฎหมายใะเพณีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยไม่ว่าจะมีรายลักษณ์อักษรหรือไม่ต่อไปนี้ วันใดที่มีทหารหรือคนมายึดอำนาจไม่ว่ามันผู้นั้นเป็นผู้ใดประชาชนต้องหลังไลออกมาโดยสันติที่ไหนแตแห่งหนึ่งอำเภอละหนึ่งแห่งหนึ่งแห่งแล้วตำรวจหน้านะที่เปรักษาความสงบไม่้เขาได้รับทกักอันตรายแล้วก็นั่งอยู่ท่าครบสามวันคณะยึดอำนาจต้องถอยไปเอาไหมกติกายอย่างนี้มันไม่ใช่ว่าเวลานี้ นิสิตนักศึกษาเยวาวชนคนที่เขาจะเป็นเจ้าของประเทศผมเห็นด้วยกับท่านอุทัยพิมใจชนที่เป็นนักการเมืองรุ่นเดียวกับท่านประธานผมไปดูคลิปท่านอุทัยพูดว่ายุทธศาสตร์ชาติเลิกเถอะคนที่กำหนดยุทธศาสตร์ชาติวันนี้จะอยู่อีกกีป่ปีเป็นเจ้าของประเทศนี้ยึดอำนาจมาแล้วจะอยู่อีกกีป่ปีอายุเจ็ดสิบแล้วเท่าผมนี่ ผมก็บอกว่าผมจะอยู says, ่ร้อยเก้าหปีร้อยเก้าปีเขาจะหงราเลาะเลยผมก็อยู่ได้อีกยีปีหรือสิบหปีแล้วพวกกำหนดยุทธศาสตร์ชาติก็ไม่เกินสิบห้าปีเราทนระ่ทานท่านอุทัยบอกว่าไม่อยากให้คนที่จะอยู่10ปีถึงสิหปีมากำหนดอนาคตของประเทศเยาวชนนี่ที่้อศึกษาเขาเดินขบวนแสดงความคิดเห็น เขาจะอยู่อีกห้าสิบถึงหกสิบปีเจ้าของประเทศทำไมไม่ฟังเขาล้วไปกำหนดอะไรนักหนาคิดว่าอำนาจนี้จะอยู่ตลอดไปเหรอใครคิดว่าจะอยู่ตลอดไปไม่มีทางแต่ว่าคนที่จะอยู่ต่อไปคือประชาชนคือเจ้าของประเทศเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ขึ้นกฎหมายมาตราเดิมขึ้นไว้ ขึ้นไว้ให้มันประทับใจประชาชนว่าการต่อต้านอำนาจเผด็จการเป็นสิทธิของประชาชนเจ้าของประเทศไม่ว่าใครก็ตามตั้งแต่บัตินี้เป็นต้นไปแม้ว่ารัฐธรรมนูญมาตานี้จะไม่ผ่านสภาแห่งนี้ก็ให้มันไปอยู่ในหัวใจประชาชนว่ากฎหมายแบบนี้มีอยู่ในประเทศที่เขาจเจริญอยู่ในประเทศอังกฤษ เขาไม่ได้เขียนรัฐธรรมนูญแม้แต่ข้อเดียวต่อไปนี้ประชาชนต้องระลึกเสมอเจ้าหน้าที่ขึ้นดิเออนั่นน่ะเห็นไหมขยายมาตาสองร้อยหกสิบเอ็ดตัวโตๆขยายขึ้นทำได้ไหมขยายขึ้นบทบัญญัตินี้ให้เป็นกฎหมายจารีตประเพณีทางรัฐธรรมนูญ แล้วก็เป็นหลักการพื้นฐานและทุนนูนแห่งราาจักรใช้บีบวนมังกรบใช้ตลอดไปถ้ามันมีอย่างนี้ประเทศาารมันจะงงหัวขึ้นได้ไงประชาธิวป,ปไตยมันต้องยึดครองประเทศไทยให้เจริญเพราะฉะนั้นท่านประธานครับเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติเรื่องของคนอายุเจสบจะอยู่อีก15ปีนี่เลกโลกจดีไม่ต้องไปสนใจหรอก กฎหมายจะเขียนยังไงยุทธศาสตร์ชาติฉันจะไปล่างกันไม่ห่วงใหญ่เขียนไว้เฉยเห็นไม่เนี่ยเขียนไม่นนี่ยรัฐมนูญเขียนหมดที่หอกไว้ให้ปฏิรูปประเทศเขียนไว้ภายในหนึ่งปีต้องทําอะไรสองปีต้องทําอะไรนี่มันสี่ปีแล้วไม่เห็นทําอะไรก็ไม่เห็นมีความผิดอะไรเขียนไว้โกโก้งั้นแหละปฏิรูปประเทศผมสงสารแต่เจ้าหน้าที่สํานักงานพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ต้องคิดอะไรมากมายต้องใช้สูตรว่าหน่วยงานไหนสีแดงไม่ผ่านหน่วยงานไหนสีเขียวผ่านใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นยกเลิกไปใช้อันนี้แทนน,นี่โดยทําไม่ได้มาตาอะไรก็ได้มาตานี้สองร้อยหกสนี่ขอให้พี่น้องประชาชนจงจําไว้วันพรุ่งนี้จะลงมาตีอย่างไรไม่สําคัญแต่รัฐธรรมนูญมาตานี้ต้องอยู่ในหัวใ,ใจประชาชน และจะต้องเป็นรัฐมนูญที่ไม่มีรายลักษณ์อักษรแต่ศักดิ์สิทธิ์มันผู้ใดคิดจะยึดอำนาจเหมือนเดิมทำให้ประเทศชาติเสื่อมถอยหลังล้าหลังอยู่มาหกส0เจปีกำลังพัฒนากำลังพัฒนาอยู่นั่นแหละผมก็คิดว่าอายุ60ปีจะเจอประชาธิปไตยนี่มันเจปีแล้วประชาธิปไตยยังมองไม่เห็น <70. S 1> ผมกำลังคิดว่าผมจะต่อสู้ยังไง ที่จะเอาประชาธิปไตยมาให้ประชาชนเพราะฉะนั้นผมฝากขอบคุณอาจารย์ปิยบุตรและคุณผลิตตลอดจนท่านที่นั่งอยู่เนี้ยเราผมขอท่นานประธานด้วยว่าให้เวลาตัวแทนประชาชนชี้แจงเวลานี้ตาบอกว่าเวลาของตัวแทนประชาชนหมดเวลาของประธานก็หมดแล้วนะผมจับดูสิบห้องนาฬิกาบอกว่าให้ประธานหนึ่งชั่วโมงหมดแล้วเราจะท่านประธานไม่มีเวลาอยู่จะทำยังไง เพราะฉะนั้นให้ตัวแทนประชาชนได้ชี้แจงเต็มที่ขอบคุณครับ